สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะ เอ่อมื้อนี้เฮาก็ มานั่งเฮ็ดเวียกทางภาษงภาษีเนาะ เกี่ยวกับการนำเข้า ส่งออกสินค้าเนาะ ตัวนี้เป็นการนำเข้าสินค้ามาจากต่างประเทศเนาะ ที่เฮาได้ร่ำได้เรียนมาเนาะ ได้ฝึกฝนมา เอ่อ ได้ ลง ปฏิบัติงานและเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเกี่ยวกับ เอ่อด้าน ภาษีนำเข้าส่งออกเนาะ ตั้งแต่อายุเอ่อซาวกว่าปีเนาะ จนมาฮอดปัจจุบันนี้ก็เป็นเลขห้าแล้ว ที่เฮา ยังคงดำรง อาชีพของเฮาตรงนี้ ที่ว่าเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมก็ว่าได้เนาะ แต่เฮาก็บ่เคยถิ่ม ความรู้ที่เฮาได้ศึกษามานี่เนาะ จาก ผู้เชี่ยวชาญ และครูบาอาจารย์ทางด้านภาษงภาษีเนาะ ที่ซอย เอ่อฝึกเฮา ได้ร่ำได้เรียนมาเนาะ เอ่อ อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยพุ่นแหละ ที่นี่ เอ่อทางโตเฮานี่ก็ มีความชำนาญเนาะ ในการ ปฏิบัติหน้าที่เนาะเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกสินค้าเนาะ ไประหว่างต่างประเทศสิเป็นสินค้า เอ่อทุกอย่างทุกชนิดเนาะ เอ่อเป็นสินค้ามาจากจีนแน่ หรือสินค้า เอ่อมาจากทางยุโรปเนี่ยเนาะ เป็นพวก ตั้งแต่อาหารการกินเนาะ ขนมข้าวเนย ทุกสิ่งทุกอย่างและเครื่องจักรกลต่างๆเนาะ เฮาก็ได้ฝึกฝน สะสะสมประสบการณ์ มาเท่าทุกวันนี้เนาะ จนว่ามีความ มั่นอกมั่นใจ ในการ เอ่ออธิบายให้ลูกค้าได้ ได้เข้าใจเนาะ เกี่ยวกับการทำงานของเฮา นี่ก็เป็นหนังสือ เกี่ยวกับอัตราภาษี การนำเข้าสินค้าของเฮาเนาะ อ่าเล่มหนึ่งนี่เนาะ มูลค่ามูลค่าหนังสือนี่ก็สมัยนั้นก็ หกร้อยเนาะ เอ่อประมาณ หกร้อยเก้าสิบบาทเนาะต่อเล่มนี้เนาะ ตัวนี้มันจะสิมีแบบว่ารายละเอียด รายละเอียดต่างๆเนาะ เอ่อเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าเนาะ นำเข้าสินค้าหรือ เอ่อเกี่ยวกับอัตรา อัตราภาษีเนาะ เอ่อ อัตราภาษีต่างๆแล้วก็สิจัดเป็นหมวดหมู่เนาะพิกัดสินค้าตั้งแต่ เอ่อพวก เอ่อสินค้าทั่วไปเนาะ เป็นพวก เอ่อพวก ประเภทสัตว์ เอ่อพวกประเภทสัตว์และก็สิ่งของ เอ่อรวมถึง วัตถุดิบต่างๆเนาะที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนี่ ก็สิมีพวก อัตรา อัตรารายละเอียด เอ่อเป็นหมวดหมู่เนาะเกี่ยวกับภาษีนำเข้าส่งออกนี่เนาะ ก็ จะมีรายละเอียดแบบต่างๆนี่แหละ เอ่อ เกี่ยวกับการนำเข้าว่า พวกวัตถุดิบพวกสินค้าแม้กระทั่งเอ่อ เป็ดไก่ คือสัตว์นำ นำเข้ามาจากต่างประเทศเนาะ ก็เกี่ยวกับกฎหมาย หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง แนวใดเนาะมันก็จะมีกฎหมายเป็นหมวดหมู่ของเขาอยู่เนาะ ในการ ในการที่เฮาสินำเข้ามาเนาะ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ ที่เฮาได้เรียนรู้ได้ ประกอบอาชีพตรงนี้มาเนาะจากพนักงานลูกจ้างก็จนว่า เอ่อเฮาก็มา ดำเนินการเป็นธุรกิจส่วนตัวของเฮาเนาะ นี่ก็เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งเนาะ เป็นระเบียบเป็นพิธีการเนาะ เอ่อ การนำเข้าภาษีทางศุลกากรเนาะทางฝั่งไทยนี่เนาะ เออเฮาก็ได้เรียนรู้ ต่างๆกฎหมายระเบียบเกี่ยวกับการนำเข้า เอ่อพื้นฐานของ ของศุลกากรเอ่อไทยเนาะ แล้วก็ระเบียบขั้นตอนการปฏิบัติเนาะสินค้าต่างๆว่า เกี่ยวของกฎหมายหยังขั้นตอนการดำเนินการอิหยังหมู่นี้ ซึ่งเฮาก็ได้เรียนทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติเนาะ เออเกิดมีความชำนาญชำนาญในด้านอาชีพตรงนี้ เนาะ เออจนว่า กระสอบมี มีบัตรมีใบรับรองอะเนาะ เอ่อเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้ามวลนี้เนาะต่างๆนี่ เฮาก็ เป็นพนักงานเขาสตาร์ทเงินเดือนตั้งแต่ หกพัน บาทเนาะ จนว่าเฮาก็ เอ่อปรับเปลี่ยนตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ เอ่อปรับเปลี่ยนตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆจนว่ามาถึงเป็นผู้จัดการ เอ่อบริษัทของเอกชนเนาะ อยู่ สองสาม บริษัทเนาะ จนเฮามื้อหนึ่งเฮาก็คิดว่าการดำเนินการตรงนี้เนาะเฮาก็ ตัดสินใจ เอ่อเลิกเป็น ผู้จัดการบริษัทให้เขาเนาะ เฮาก็ มาดำเนินการ เอ่อเกี่ยวกับไอ้ เอ่อธุรกิจตัวนี้ โดยอ่าเด็ดขาดเนาะ โดยการ ที่เฮา ตัดสินใจนั่นแหละตัดสินใจว่าเออ บ่ บ่เป็นลูกน้องเขาเพราะว่าเฮาก็มีประสบการณ์แล้ว เฮาก็ควรมาประกอบอาชีพหลักเป็นของเฮา เป็นส่วนตัวเฮาเนาะ เพราะว่าเฮาก็มีความชำนาญ เอ่อในระดับหนึ่งแล้ว ก็ถือว่า สามารถคุยกับลูกค้ารู้เรื่องเนาะรู้จักเอ่อพิกัดอัตรามัน รู้การขั้นตอนดำเนินการมันทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ไม่ว่าจะสินำเข้าสินค้าประเภทใดเข้ามานี่ เฮาก็สามารถดำเนินการตรงนี้ได้ แต่ละเที่ยในการนำเข้าสินค้าเข้ามานี่เนาะ ขั้นตอนเริ่มแรกๆนี่เฮาก็ ต้องรู้ว่าลูกค้าของเฮานี่ อยู่ประเทศใดเนาะสินำเข้ามาสินค้าประเภทใด พิกัดอัตราเท่าใดเนาะเฮาก็ หาข้อมูลข้อมูลเพื่อจะคุยกับลูกค้า เอ่อปริมาณที่นำเข้ามานี่ ส่ำใด เอ่อเป็นจำนวน เอ่อ เป็นเขต เป็นกล่องเป็นลังน้อยใหญ่ส่ำใดนี่เฮาก็สินำเข้ามา หรือเป็นตู้คอนเทนเนอร์เนาะ ตั้งแต่เอ่อ เขาเอิ้นหยังกับสินค้าทั่วไปเนาะ จะเป็นพวกผักพวกหญ้า หรือสินค้าที่ว่าส่งออกเนาะ ไปยังต่างประเทศเนาะ อย่างพวกเอ่อผัก ขิงข่าตะไคร้แม้กระทั่ง อาหารการกินเนาะ อาหารกระป๋อง เอ่อที่เขาส่งออกไปต่างประเทศแหละ หรือเอ่อสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศก็เป็นพวกวัตถุดิบเนาะ เอ่อ คือจังพวกเนื้อสัตว์เอ่อพวก เอ่อส่วน ประกอบของสัตว์ต่างๆอะเนาะพวกเนื้อหนังอิหยังของมันนี่แหละ เฮาก็ เอ่อมีความชำนาญตัวนี้แล้วก็เกี่ยวข้องกับกฎหมาย หน่วยงานอื่นเนาะ ที่ที่ประกอบส่วนกันเนี่ยเนาะ ตาม ด่านศุลกากรศุลกากรไทยที่เขาเปิด ให้นำเข้าเนาะ เอ่อที่มีประจำเป็นทางการ ที่มีทางเจ้าหน้าที่ศุลกากรไทยนี่ประจำอยู่เนาะ หรือแถวเขตเอ่อชายแดน ระหว่างทาง เอ่อฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ หรือเอ่อทาง ทางส่วนภาคตะวันออกเนาะ เอ่อทาง เอ่อไทยกับเอ่อเขมรหรือกัมพูชาเนาะ หรือก็สิเป็น เป็นด่าน การนำเข้าส่งออกนี่จาก เอ่อทางเหนือไทยเนาะไปทางพม่า เฮาก็ เคยไปปฏิบัติหน้าที่ในส่วนต่างๆพวกนี้มา เอ่อหลายที่หลายทางเนาะเมื่อเกิดความชำนงชำนาญ เอ่อรู้จักขั้นตอนการปฏิบัติงานการ เอ่อเฮ็ดเวียกในแต่ละเที่ยนั่นแหละ สินค้าแต่ละโตนี่มันก็สิมีอัตราภาษี เอ่อทางการนำเข้า เอ่อศุลกากรนี่เข้ามานี่อัตราภาษีก็บ่คือกันเนาะ อันใดได้ รับยกเว้น สินค้าเอ่อได้รับยกเว้นว่า ฟรีอยู่บ่บ่ได้บ่ต้องเสียภาษีเนี่ยคำว่าฟรีเนาะ บ่ได้เสียภาษี เสียแต่แวตเนาะบ่ได้เป็นภาษีนำเข้าก็บ่มี หรือบางอย่างที่ส่งออกนี่ว่า เอ่อเกี่ยวข้องกับอ่า กฎหมายอันใดเนาะ เฮาก็ สิมีความชำนาญรู้เรื่องไอ้เรื่องของของด่านหมู่นี้แหละ ก็เฮาได้เรียนได้ปฏิบัติมา จากประสบการณ์ ของของจริงอะเนาะ ทุกมื้อนี้เฮาก็มา มาทำเป็นธุรกิจส่วนโตเนาะเอ่อรับงงรับงานของลูกค้า เอ่อผู้ใดที่ว่ามี มีญาติพี่น้องเนาะ เอ่อไปอยู่ต่างประเทศเนาะมีครอบมีครัว เป็นชาวฝรั่งฝรั่งก็ เอ่อทางเฮาก็ขอฝาก เอ่อไว้ใน ในคลิปตัวนี้เนาะ เอ่อถ้าแม่น สนใจสิส่งสินค้าไปให้เพิ่นหรือ เอ่อเพิ่นสิส่ง เอ่อสินค้าหรือเครื่องใช้เครื่องสอยเพิ่นกลับไทยเนาะ หรือเพิ่นสิอพยพมาอยู่ไทยนี่เนาะ ก็ ให้ติดต่อทางเฮาได้ ตามเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง ส สาม หนึ่ง สาม แปด ห้า เก้า เนาะ เอ่อทางช่อง YouTube ของเฮานี่ก็ได้เนาะ เอ่อติดต่อทางคุณประสิทธิ์มันกิจเนาะ สามารถดำเนินการนำเข้าส่งออกสินค้าต่างๆได้ให้แก่ เอ่อทาง เอ่อพี่น้องญาติ พี่น้องที่ว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะ หรือ เอ่อ ทางพี่น้องเฮานี่สนใจ ต้องการขายสินค้าประเภทใดก็ลองโทรมาถามมาปรึกษาเฮาก็มี ลูกค้าอยู่หลายหลายเจ้าหลายหลายทางเนาะ ที่เพิ่นได้นำเข้าสินค้าเข้ามาฝั่งไทยนี่แหละ เพื่อว่าเอ่อมาจำหน่าย ต่อมาขายว่าซั่นเถาะ จะเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรกระโปรงกระเป๋า อาหารการกินบางสิ่งบางอย่างเนาะ ตัวใดที่ว่าเออสนใจอยากนำไปขาย เอ่อหรือประเภทเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องใช้สอยต่างๆเนาะ เอ่อประเภทโชหงโชห่วยทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ถ้าแม่นต้องการตรงนี้เนาะ ต้องการนำไปไปขายเนาะ เอ่ออุปกรณ์ต่างๆเนาะของใส่ของซอยตั้งแต่ สากกระเบือยันเรือรบพุ่นแหละ ก็ให้เอ่อโทรมาคุยกับเฮา แอดข้อความมาคุยกับเฮาได้คอมเมนต์เข้ามาคุยกับเฮาได้เนาะ ทางช่อง YouTube ที่เฮากำลังเอ่อถ่ายคลิปลงนี่แหละ จังใดก็ฝากเอ่อ ท่านผู้สนใจเนาะผู้เข้ามารับชมฝาก กดติดตามให้เฮาแน่ เอ่อในการที่เฮามาทำ YouTube นี่ก็เพื่อว่าเป็นความรู้ที่เฮาได้สะสมประสบการณ์มาเนาะ เพื่อขยาย เอ่อประชาสัมพันธ์เรื่องพวก เกี่ยวกับ สินค้าพวก เอ่อเกษตรหรือ การดำเนินวิถีชีวิตเรื่องการเกษตรแน่ หรือการ นี่แหละเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกสินค้าไประหว่างต่างประเทศนี่ ที่ว่า อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวก็ได้เนาะ ที่ว่าเอ่อถ้าแม่นผู้ใดมี ปัญหามีข้อมูลการตรงนี้ก็ประสานเฮามาได้เนาะ ตามเบอร์ที่เฮาแจ้งไปเนาะ หรือช่อง YouTube ของเฮาล่ะคอมเมนต์หาก็ได้เนาะ เฮาก็ยินดีเอ่อรับใช้ เอ่อให้บริการทุกสิ่งทุกอย่างนี่เนาะ ด้วยความตั้งอกตั้งใจและก็ปรารถนาดีเนาะ เพื่อว่า ให้ได้รับสินค้าตรงเป้าหมายเนาะ เอ่อ เป็นการที่นำเข้าสินค้าเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เนาะระหว่างประเทศหมู่นี้ ที่ว่าเป็นทาง ทางรถ ทางรถบรรทุกสินค้าเนาะ หรือทางเรือหมู่นี้เฮาก็ สามารถดำเนินการได้ สินค้าระหว่างประเทศเนี่ย สินค้าผ่านแดนต่างๆหมู่นี้เนาะ หรือ ปรึกษาทางกฎหมาย เกี่ยวกับกฎหมาย เอ่อประชาชนต่างๆก็ได้เฮาก็มีทีมงานตรงนี้นะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเอ่อที่เข้ามารับชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮานำเด้อ สำหรับเอ่อเบอร์นี้เฮาก็สิขอยุติไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หมดมื้อมาคือกัน เอ่อในการ เอ่อคุยรายละเอียดเบิ่งรายละเอียดเอกสาร คุยกับลูกค้าเฮาเนาะ เพื่อเพื่อ มีใครสนใจตรงนี้นำอะเนาะ เฮาก็เอ่อขอถ่ายทอดเอ่อ ลงคลิปไว้ตรงนี้ซ้ำนี้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ จังใดก็ขอขอบคุณหลายเนาะท่านที่ผู้สนใจเนาะ เอ่อที่ต้องการเอาสินค้าไปขายบ่ เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างนี่เอ่อ สินค้าที่เป็นอิหยังเฮาก็จัดหาให้ได้เนาะ ตั้งแต่ของใช้ของสอยของอยากของกินเนาะ เอ่อประเภทต่างๆน่ะก็ติดต่อประสานเฮามาได้ตามเบอร์ที่เฮาแจ้งไปก็คือเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม หนึ่ง สาม แปด ห้า เก้า เนาะ หรือช่อง YouTube ของเฮาทุเรียน เอ่อ เอ่อสวนทุเรียนนาใหม่เนาะสวนทุเรียนนาใหม่นี่แหละ เอ่อ ก็ให้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเฮารายละเอียดต่างๆตรงนี้เนาะ ก็เข้าไปเอ่อเข้ามารับฟังรับชมได้เนาะ เอ่อมีปัญหาข้อข้องใจแนวใดก็ เอ่อคอมเมนต์เข้ามาถามเฮาเรื่องการนำเข้าส่งออกสินค้าต่างๆนี่ได้ หรือว่าต้องการนำเข้าสินค้าเข้ามานี่ประเภทใด เอ่อสิเสียภาษีจักบาทจักเอ่อเท่าใดเนาะเป็นจำนวนเท่าใด สิคุ้มบ่บ่คุ้มนี่ก็ปรึกษาเฮามาได้ แม้กระทั่งเรื่องกฎหมายเนาะเกี่ยวกับเอ่อประชาชนทั่วไปเนาะ เรื่องต่างๆเนาะ เกี่ยวกับระบบเอ่อ เอ่อเกี่ยวกับเอ่อเรื่องคดงคดีต่างๆนี่เฮาก็พอมีความรู้ตรงนี้แต่ก็มีทีมงาน เป็น อัยการ เอ่อใหญ่ เอ่อมีทีมงานทนงทนาย เอ่อตัวนี้ได้ และก็ เฮาก็มีบริการ เอ่อขุดดิน เอ่อขุดดินถมดินบริเวณเอ่อบ้านท่านที่ว่าต้องการเนาะ ในเขตเอ่อ ภายในเขตจังหวัดยโสธรนี่แหละ หรือการขุดเจาะบาดาลเจาะน้ำเจาะเจาะในหมู่นี่เนาะ ก็สามารถติดต่อเฮาได้ หรือการ เอ่อ หรือการ เอ่อเดินสายไฟฟงสายไฟฟ้าภายในบ้านภายในเฮือนเนาะ ในอาคารนี่เฮาก็มี มีลูกมีหลานที่เฮาอ่าทำอาชีพตรงนี้ได้อยู่ ก็สามารถติดต่อมาเฮาตามเบอร์ตัวนี้ได้เนาะ จังใดก็ขอขอบพระคุณเด้อ สำหรับผู้เข้ามารับชมและก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ ที่มารับชมและก็ติดตามของเฮา เอ่อผู้เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางผู้เฮาแหน่ เพราะว่าเฮาสิได้มีกำลังกำลังใจ เอ่ออัดคลิปถ่ายคลิปลงเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนกันเนาะ ในความจุดมุ่งหมายของเฮาในด้านต่างๆเนาะ เอ่อเฮาก็สิขอจบเพียงเท่านี้แหละขอขอบพระคุณหลายๆ เอ่อสบายดีขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ